เหลือแต่ซากปรักหักพัง เขาพระวิหาร หากอยู่กับไทยคงงดงามยิ่งกว่านี้ สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Lucky Station เขาพระวิหารหรือปราสาทพระวิหาร ซึ่งตั้งอยู่ในพื้นที่ทับซ้อนชายแดนไทยกัมพูชา ระหว่างบ้านสรายจอม อำเภอจอมประสาน จังหวัดพระวิหารของประเทศกัมพูชา และบ้านภูมิสรอ ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษ ซึ่งอยู่ใกล้ๆกับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร เขาพระวิหารหรือปราสาทพระวิหาร กัมพูชาเรียกว่าเปรียวิเฮีย เป็นปราสาทหินในเทือกเขาพนมดงรัก สถานที่ศักดิ์สิทธิ์ของคนพื้นเมืองสมัยก่อน ในกษัตริย์ชัยวรมันที่สองได้กำหนดเขตบริเวณนี้และเรียกชื่อว่าภวาลัย ภายหลังปรากฏชื่อในจารึกภาษาสันสกฤตว่า ศรีสิครีสวน หมายความว่าผู้เป็นใหญ่แห่งภูเขาอันประเสริฐ ตั้งตามแนวเส้นกั้นเขตแดนระหว่างประเทศไทยกัมพูชา ซึ่งจากกรณีข้อพิพาทระหว่างไทยและกัมพูชา ในเรื่องของปราสาทเขาพระวิหารนั้น ทางการกัมพูชาได้ใช้แผ่นดงรัก หรือที่เรียกว่าแผนที่ภาคผนวกหนึ่งในการกล่าวว่าปราสาทเขาพระวิหารนั้นตั้งอยู่ในภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และก็ได้ยื่นคำร้องต่อศาลโลก โดยศาลได้ยืนยันว่าคำพิพากษานั้นตั้งอยู่บนพื้นฐานของแผนที่ที่ทำขึ้นอย่างถูกต้องระหว่างสนธิสัญญาระหว่างสยามและฝรั่งเศส ซึ่งได้แสดงให้เห็นอย่างชัดแจ้งว่าเขาพระวิหารนั้นอยู่ภายใต้อธิปไตยของกัมพูชา และนอกเหนือไปจากนี้ศาลยังมีคำพิพากษาให้ประเทศไทยคืนพระธาตุและโบราณวัตถุทั้งหมดคืนแก่กัมพูชาอีกด้วย และจากกรณีข้อพิพาทเขตแดนระหว่างประเทศไทยและกัมพูชาทำให้ทางขึ้นปราสาทพระวิหารอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ด้านอำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษถูกปิดนานกว่า 10 ปี และทางการของไทยกัมพูชาก็ได้เปิดความสัมพันธ์อีกครั้ง โดยทหารได้ตัดกุญแจที่คล้องประตูเล็กเพื่อเปิดประตูให้ขึ้นเขาพระวิหารจากทางฝั่งไทย เมื่อวันที่ 18 ธันวาคม 2558 แม้จะยังไม่มีการเปิดประตูทางขึ้นปราสาทพระวิหารฝั่งไทย แต่ก็ถือว่าเป็นการทำลายสัญลักษณ์ที่ปิดกั้นความสัมพันธ์ของไทยและกัมพูชามานานหลายปี ซึ่งก่อนหน้านี้ที่ประเทศไทยและประเทศกัมพูชามีข้อพิพาทเรื่องเขตแดนปราสาทเขาพระวิหารกันมานานหลายปี และได้มีการปิดทางขึ้นเขาพระวิหารจากทางฝั่งไทย รวมทั้งไม่อนุญาตให้คนไทยขึ้นไปชมความงามของเขาพระวิหารได้นั้นทำให้คนไทยสามารถชมตัวปราสาทพระวิหารได้จากการส่องกล้องทางไกล บริเวณจุดชมวิวผามออีแดง อุทยานแห่งชาติเขาพระวิหาร ตำบลเสาธงชัย อำเภอกันทรลักษ์ จังหวัดศรีสะเกษได้เท่านั้น และต่อมาทางกัมพูชาก็ได้อนุญาตให้คนไทยสามารถขึ้นเขาพระวิหารได้แล้ว แต่ต้องขึ้นจากทางฝั่งกัมพูชาเท่านั้น ซึ่งนักท่องเที่ยวมองว่าถือเป็นนิมิตหมายที่ดีต่อความสัมพันธ์ระหว่างสองประเทศ และเป็นโอกาสที่ดีที่จะขึ้นไปชมความงดงามของตัวปราสาทพระวิหารได้ อย่างไรก็ตามทางนายกสมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวจังหวัดศรีสะเกษได้มองว่า การที่กัมพูชาให้คนไทยสามารถขึ้นไปท่องเที่ยวบนปราสาทพระวิหาร ถือเป็นสัญญาณที่ดีที่ไทยและกัมพูชาจะพัฒนาการท่องเที่ยวร่วมกัน ซึ่งในอนาคตจะเสริมสร้างการท่องเที่ยวด้านอารยธรรม ส่วนการเปิดประตูทางขึ้นฝั่งไทยอย่างเป็นทางการกำลังอยู่ระหว่างการพิจารณาของคณะความมั่นคงของรัฐบาลของทั้งสองประเทศ หลังจากผ่านมาหลายปีที่มีการปิดทางขึ้นเขาพระวิหารจากทางฝั่งไทย ล่าสุดก็ได้มีผู้ใช้ Facebook ชาวไทยท่านหนึ่ง ได้นำภาพปราสาทเขาพระวิหารณปัจจุบันออกมาเผยแพร่ให้ชาวไทยได้ชมกัน แต่ก็ต้องเป็นที่น่าเศร้าใจเป็นอย่างยิ่ง เมื่อเราชาวไทยได้มองเห็นภาพเหล่านั้นแล้วพบว่าภาพปราสาทเขาพระวิหารที่สวยสดงดงามในอดีต ปัจจุบันกลับกลายเป็นเหลือแต่ภาพปรักหักพังที่สุดแสนจะน่าเศร้า มองไม่เห็นเค้าโครงเดิมของภาพปราสาทเขาพระวิหารที่สวยสดงดงามอีกต่อไปแล้ว หลังจากที่ชาวไทยส่วนใหญ่ได้เห็นภาพปราสาทเขาพระวิหารณปัจจุบัน ก็ได้เกิดข้อวิพากษ์วิจารณ์รวมทั้งความคิดเห็นมากมายเกิดขึ้น เดี๋ยวแอร์จะขอนำความคิดเห็นเหล่านั้นมาฝากคุณผู้ชมกันสักเล็กน้อยนะคะ เรามาเริ่มกันที่ความคิดเห็นแรกกันเลยค่ะ ความคิดเห็นนี้ก็ตอบมาแบบสั้นๆว่า พังหมดแล้ว ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ก็มันทำไม่เป็นที่กำแพงไม่มีวิธีทำบอกไว้ อย่าให้บูรณะเองเลย เดี๋ยวก็ไปแกะสลักไอรอนแมนเพิ่มโดเรมอนเข้าไปเสียของอีก ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ไม่มีปัญญาซ่อม ลิงได้แก้ว ไก่ได้พลอย ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เดี๋ยวก็เหลือแต่ซากปรักหักพังที่เขมรมันอยากได้ เพราะมีนักท่องเที่ยวแต่ไม่มีปัญญาบูรณะซ่อมแซม ความคิดเห็นต่อมาค่ะก็บอกว่า ของที่เขมรไม่ได้สร้างมันจะบูรณะเป็นได้อย่างไรล่ะ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า คนป่ามันก็แค่อยากได้แต่รักษาไม่เป็นหรอกครับ DNA ช่างในตัวมันจะมีได้ยังไง แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่า มีแต่ซากยูเนสโกถอนมรดกโลกได้แล้ว ความคิดเห็นต่อมา ผู้สร้างปราสาทแต่บูรณะไม่เป็น ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า มันโง่แต่ไม่ยอมรับตัวเอง ปัจจุบันคนทั่วโลกเขามองมันแบบไหนมันยังไม่รู้ตัว ยิ่งชาตินิยมอย่างญี่ปุ่น เยอรมันไม่ต้องพูด เขมรมันก็แค่เห็บหมา ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เสียดายของอยากจะบอกว่าถ้าทำไม่ได้ให้ไทยไปช่วยจัดการให้ แต่ต้องให้คนไทยเข้าออกพื้นที่เขาพระวิหารได้ 24 ชั่วโมง พื้นที่พัฒนาร่วมปักทั้งสองธง ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า จะให้เขาเอาเงินที่ไหนไปบูรณะ แค่เงินมาจัดซีเกมก็เป็นหนี้จีนละ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เคยเห็นตอนที่ยังไม่ทรุดโทรมเท่าไหร่ในละครเรื่องคุณชายธนาธร แล้วเขาก็ไปถ่ายทำที่เขาพระวิหาร ตอนถ่ายทำเลือกมุมถ่ายได้สวยงามมาก ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า อยากได้ก็ได้สมใจแต่ไม่ดูแล ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ตอนเด็กๆไปสวยมาก ดูพระอาทิตย์ตกดินที่บนสุด ถ้ายังเป็นของไทยก็คงไม่พังขนาดนี้ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ผมสงสัยครับ ทำไมไทยถึงแพ้ครับ และก็มีคนเข้ามาเสริมว่า เพราะไม่มีการตอบโต้แย้งอะไรเลยครับ ศาลโลกเลยตัดสินให้เป็นแบบพื้นที่ที่ฝรั่งเศสแบ่งเอาไว้ และเจ้าของโพสต์ก็เข้ามาตอบกลับว่า ขอบคุณครับ แสดงว่าชุดที่ส่งไปไม่มีข้อมูลอะไรเลยสิครับ มิน่าล่ะ เขมรถึงได้ใจ ฝั่งสระแก้วตอนนี้ก็โดนบุกรุกเข้ามาเรื่อยๆ ทหารไม่ทำอะไรเลย สงสารชาวบ้าน ต่อไปคงต้องเป็นตัวเมืองสระแก้วแล้วมั้ง ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า ดีครับ ถ่ายเรื่อยๆ ให้องค์กรที่เกี่ยวข้องกับการยกให้เขมร มันรับรู้ว่าให้อะไรเขมรไม่เคยได้ดีกลับคืน แล้วก็มีความคิดเห็นต่อมาค่ะ บอกว่า เสียดายเนาะ ยกให้คนไม่รู้คุณค่า ไม่รู้จักทำนุบำรุง อยู่กับไทยสวยกว่านี้แน่ ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า แย่งชิงกันเกือบตาย สุดท้ายก็ไร้ค่า แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมความคิดเห็นนี้ว่า เสียดายที่ยกให้เขมร อยู่กับไทยอาจสวยพอๆกับปราสาทพนมรุ้ง ความคิดเห็นต่อมาคนนี้เขาก็บอกว่า ถ้ารู้ว่าทำไม่ได้ทำไม่เป็น ก็ให้คนที่ทำได้ฝีมือไทยมาบูรณะ แล้วเปิดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อหารายได้ เก็บค่าเข้าชม เพื่อเอารายได้มาชดเชยเงินที่บูรณะไป ปล่อยทิ้งไว้แบบนี้ก็จะทรุดโทรมชำรุดเสียหาย เพราะทางขึ้นเขาพระวิหารต้องขึ้นจากฝั่งประเทศไทย ขึ้นจากฝั่งกัมพูชาจะไม่มีทางขึ้น ถ้าจะขึ้นก็ปีนหน้าผาขึ้นมาทางเดียว ศาลโลกก็ตัดสินโดยไม่ดูภูมิศาสตร์เลย แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมความคิดเห็นนี้ว่า มันตัดสินตามพวกฝรั่งยกมือให้กัน ไม่น่าไปขึ้นศาลโลก จีนไม่ขึ้นหรอกศาลโลก มีแต่พวกฝรั่งเขาอ่านเกมออก ความคิดเห็นต่อมาก็มาเสริมว่า เขมรอยากได้คนเดียวครับ ค่าผ่านบัตรไม่อยากแบ่งให้ไทย เลยขอให้จีนช่วยทำกระเช้าลอยฟ้า แต่จีนไม่เอาด้วยเนื่องจากลงทุนไม่คุ้มค่า แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมอีกว่า ถ้าตอนนั้นไทยไม่ยอมถอนทหารไม่ยอมขึ้นศาลโลก พวกมันคงไม่ได้ไปหรอก ได้ข่าวว่าตอนนั้นเสนีปราโมชไปเป็นทนาย เสียเปรียบมันตั้งแต่ในมุ้งแล้ว เพราะเขมรมันมีฝรั่งเศสที่มีแต่จะเอาเปรียบไทยทุกเม็ดให้ท้าย ผู้ตัดสินก็ฝรั่งทั้งนั้น มันต้องช่วยกันอยู่แล้ว ความคิดเห็นต่อมาก็บอกว่า เปิดยึดคืนไปชักธงชาติไทยอีกรอบ แล้วก็มีคนเข้ามาเสริมว่า ไม่เอาหรอก เอามาก็ไม่คุ้มอะไร เอางบไปพัฒนาอย่างอื่น แล้วแอดก็ขอส่งท้ายด้วยความคิดเห็นนี้นะคะ เขาก็บอกว่าปล่อยไปเถอะในเมื่อตกเป็นของเขมรแล้ว สู้เราช่วยกันดูแลรักษาของเราที่ไทย ให้ดียิ่งยิ่งขึ้นจะดีกว่าเสียอีก ค่ะและนี่ก็เป็นเพียงความคิดเห็นบางส่วนที่แอดได้นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะสำหรับคุณผู้ชมมีความคิดเห็นอย่างไรเกี่ยวกับเรื่องนี้บ้างก็สามารถเข้ามาแสดงความคิดเห็น แลกเปลี่ยนความรู้และทัศนคติซึ่งกันและกันได้ที่ใต้คลิปนี้สำหรับคลิปนี้แอดคงต้องขอลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ